สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True ห้า จี และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
อเล็กซ์ เรนเดลเครียดโครงการ อี อี ซี รายได้หด
มิกซ์ เฉลิมศรีจ่ายครึ่งแสนเคลียร์ลงตัววง Save Planet
ดิสนีย์วางโปรเจกต์สร้างซีรีส์เรื่อง Kingdom of Wakanda ที่จะฉายทาง Disney Plus
ไอยูเตรียมเล่นหนังใหม่ของผู้กำกับญี่ปุ่นฮิโรคาสุโคเรเอดะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day ค่ะ
มาพบกับเราสองคนนะครับพี่ปูเป้และผมซันนะครับได้เวลามาติดตามข่าวบันเทิงช่วงเที่ยงกันสดๆแบบนี้วันนี้ก็มีข่าวบันเทิงมากมายมาฝากคุณผู้ชมกันเหมือนเดิมเลยครับ
ใช่แล้วนะคะ ยังคงเกาะถึงเรื่องของโควิด สิบเก้า กับผลกระทบที่เกิดขึ้นสำหรับคนในวงการบันเทิงนะคะ อย่างนักแสดงแล้วก็ผู้ที่มีใจรักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่าง อเล็กซ์ เรนเดล เนี่ยก็บ่นเหมือนกันค่ะว่าโครงการดีๆที่เขาทำเพื่อสิ่งแวดล้อมนี้ก็รายได้หดหายไปจากภาวะโควิดเหมือนกัน สำหรับนักแสดง อเล็กซ์ เรนเดล ที่ทุ่มเทให้กับงานด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งค่ายสิ่งแวดล้อมอย่าง อี อี ซี ที่มีการพาเด็กๆไปเรียนรู้และสัมผัสธรรมชาตินะคะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้การจัดค่ายต้องปรับเปลี่ยนมาเป็นการสอนออนไลน์แทน ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องยากพอสมควรเลยค่ะ นอกจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะส่งผลกระทบให้ค่ายต้องปรับเปลี่ยนวิธีการสอนแล้วเนี่ยยังส่งผลกระทบถึงรายได้ขององค์กร แล้วก็กระทบงานในวงการอีกด้วย ซึ่งอเล็กซ์ก็บอกว่าพยายามมองในแง่ดีก็คือทำให้ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นนั่นเอง
มันเป็นยุคที่เราต้องมองไปข้างหน้า ในวันที่คนเขา invent คำ
มันก็ค่อนข้างยากโดยเฉพาะแบบถ้าเป็นองค์กรเราเราเราอยากจะให้ธรรมชาติเป็นห้องเรียน แต่พอธรรมชาติไม่สามารถเป็นห้องเรียน เราต้องสร้างให้บ้านเป็นห้องเรียน
อืม
ธรรมชาติให้ได้ โดยที่ถ้าเกิดว่าการโดยเฉพาะเด็กๆที่อายุน้อยๆแบบสี่ขวบขึ้นไปสี่ขวบถึงสิบสองอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะให้เขานั่งอยู่หน้าคอมและให้เขาไม่เบื่อ
อืม
มันก็เลยเราก็มีมีการทำแบบฝึกหัดการส่งไปที่บ้าน การไปถ่ายทำคลิปต่างๆนานาเพื่อที่จะทำให้เด็กๆได้ engage กับตัวศูนย์ให้ได้มากที่สุด พยายามหลีกเลี่ยงการนั่งฟังเฉยๆเป็นเวลานานนะครับ เราก็ต้องมีการประชุม เราจะสอนอะไรบ้าง แล้วก็แตกลงไปว่าเราจะทำสื่อการการเรียนการสอนไปในทิศทางไหน ให้เหมาะกับเด็กวัยนี้ แล้วก็ทำสไลด์มีการซ้อม แล้วก็มีระบบ production เข้ามาช่วย คือมีการถ่ายทำมีการเหมือนให้มันเป็นกึ่งแบบไลฟ์สด ให้ผู้บรรยายได้เข้าป่า ให้ให้ได้บรรยายจากในป่าอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันจะเป็นการเด็กๆจะได้ดูภาพสดๆ น่าจะดีกว่าการแบบว่าบรรยายเรื่องทฤษฎีล้วนๆนะครับ ตัวองค์กรก็ก็ขาดรายได้
ค่ะ
แน่นอนถึงเราจะทำออนไลน์ก็ไม่ได้รายได้มันไม่ได้ไม่ได้แข็งแรงพอที่จะเลี้ยงบริษัทได้ มันก็ก็ต้องหาวิธีอื่น ๆ ที่จะคอยคอยดูแลทุกๆคนที่ที่ทำงานอยู่ในองค์กร
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ส่งกำลังใจนะคะ โดยเฉพาะโครงการดีๆ เพื่อปลูกฝังความรักธรรมชาติสำหรับเด็กเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้ทีมงานของคุณอเล็กซ์ด้วย
อืม ใช่ครับ ข่าวต่อไปนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของซีรีส์แนวสยองขวัญนะครับ ห้ามพลาดเลยกับซีรีส์เรื่องใหม่ Let's Fight Ghost นะครับ ล่าสุดนั้นเนี่ย นักแสดงนำอย่างคุณเซนออนก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ขนหัวลุกในกองถ่ายทำให้ฟังครับผม
ความสามารถพิเศษของผมก็คือ ผมเห็นผี ผมก็เลยรับจ้างปราบผี
สำหรับซีรีส์ผีสุดน่ารักเรื่อง Let's Fight Ghost คู่ไฟไฟผีซีรีส์เรื่องใหม่ของ True ซี เจ ที่นำแสดงโดยสองนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังนะครับ อย่าง ออน BNK สี่สิบแปด และเซนสุภพงศ์ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกอีกด้วย โดยทั้งคู่เผยนะครับว่าเคยเจอกันผ่านๆแต่พอได้มาร่วมงานกันก็สนุกสนานดี เพราะว่าค่อนข้างเข้ากันได้ง่าย แถมงานนี้ทั้งคู่ยังได้มาเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกที่แต่ละคนนั้นได้เคยเจอมาอีกด้วยล่ะครับ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เป็นสถานที่หนึ่งตอนนั้นไปถ่ายที่แฟลต
ครับ อืม
อ่าแล้วก็เหมือนหน้าเซตก็คือหนูอะโดนสัมผัสว่าแบบมีคนมาจับผมหนูก็คือแบบเหมือนแบบคอยเช็คความเรียบร้อยพอหนูหันไปจะหันไปขอบคุณใช่ไหมคะก็หันไปเราไม่เจอใครอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบเวงเวงนิดนึงหนูก็แบบได้แต่ปลอบใจตัวเองก็เลยถามคนอื่นว่ามีใครอยู่หน้าเซตเมื่อกี้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยใช่ปรากฏไม่มีใครเลยค่ะหน้าเซตมีหนูคนเดียวก็เลยเขาอาจจะทักทายนิดหน่อยอะไรเงี้ยแบบ
อืม
สวัสดีห้องเราเองอะไรเงี้ยเอออาจจะทักทาย
ครับ ของเซนไม่เคยแบบเจอแบบขนาดออนอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืมอืม
เราอยู่กับวัดมาตั้งแต่เด็กอ่ะผมเป็นคนที่แบบโตมากับการนอนวัดแต่เด็กอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะชินด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเคยเคยมีประสบการณ์ที่เหมือนกับว่าเวลาไปปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
อืมอืม
ครั้งหนึ่งก็รู้สึกเหมือนกับว่าแบบเออเราเราเราจับสังเกตในแบบว่ามันเป็นความรู้สึกเนาะแบบหมาหอนอะไรเงี้ยเวลาก่อนเราทำบุญคือหมาจะโหยหวนมากอะ
อ่า
อะไรเงี้ยใช่แต่พอหลังหลังจากที่เราแบบว่าแบบปฏิบัติธรรมกันเสร็จอะไรเงี้ยแบบเสียงเขาดูเหมือนแบบว่าเออโอเคขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า เสียงหมายถึงเสียงน้องหมาเหรอคะ
เสียงน้องหมาแบบเขาหอนแบบหอนแบบน่ากลัวมากเลยนะ
หอนหอนเพาะขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะหลังจาก
ไม่ไม่ไม่ความรู้สึกมันจะโหยหวนอะมันมันเหมือนเวลาเราเราดูหนังผีใช่ไหมมันจะมีแบบว่าสกอร์หนังที่แบบอันที่น่ากลัวคือเหมือนเหมือนสกอร์มันน่ากลัวน้อยลงอะ
อ๋อโอเคโอเค อ่า อือหือโอเค
<laughs> โอเค
ได้
ได้
แต่ที่จริงคือหลายซีนมากๆที่มันน่ากลัวอย่างเงี้ยอย่างเราถ่ายในป่าอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็จะมีพิศวง
ครับ ใช่
อ่าก็เป็นเรื่องราวส่วนตัวที่นำมาเล่าเข้ากับธีมซีรีส์เรื่องใหม่เลยทีเดียวยังไงก็รอติดตามกันได้เลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วค่ะมาถึงดราม่านะคะเรื่องของแรงบันดาลใจหรือเปล่าเพราะว่าบางคนบอกว่านี่ไม่ใช่แรงบันดาลใจแล้วท่วงทำนองอะไรทุกอย่างมันเป็นการก๊อปปี้กันเลยนะคะล่าสุดก็มีการทำข้อตกลงแล้วก็ยอมจ่ายเงินสำหรับกรณีของมิกซ์ เฉลิมศรีนะคะกับเพลงเจ้าปัญหาที่เขาบอกว่าทำนองนั้นเหมือนกับเพลงของ Save Planet อย่างมาก กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลก่อนหน้านี้เลยค่ะสำหรับยูทูบเบอร์ชื่อมิกซ์ เฉลิมศรีที่มีการปล่อย teaser เพลงของตัวเองออกมาแต่ดันไปคล้ายกับเพลงกอดความเจ็บช้ำของวงอินดี้ชื่อดังอย่าง Save Planet ทำเอาชาวเน็ตออกมาพูดถึงประเด็นนี้เป็นจำนวนมากนะคะหลังจากนั้นเจ้าตัวก็มีการไลฟ์ชี้แจงแล้วก็ขอโทษผ่านทาง Instagram ล่าสุดค่ะมิกซ์ เฉลิมศรีก็โพสต์ข้อความขอโทษวง Save Planet อย่างเป็นทางการผ่านทาง Instagram ส่วนตัวอีกครั้งพร้อมกับยอมรับว่าเจ้าตัวได้ละเมิดลิขสิทธิ์จริง
ซึ่งเจ้าตัวได้มีการตกลงและพูดคุยกับวง Save Planet เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับจ่ายค่าเสียหายให้กับทางวงจำนวน ห้าหมื่น บาทพร้อมกับทิ้งท้ายว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องขอโทษทางวงและแฟนคลับทุกคนด้วยก่อนที่จะโพสต์รูปถ่ายกับสมาชิกวง Save Planet เพื่อเป็นการยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายได้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่ากรณีศึกษานะคะคือบางทีวงต้นแบบอาจจะไม่ได้มีผลงานที่
อืม
คนรู้จักเยอะใช่ไหมแต่ก็มีแฟนแฟนเพลงที่เขาฟังแล้วเขาจับได้ไง
ใช่ ใช่นะครับแล้วพอเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องค่อนข้างให้ความสำคัญทีเดียวอะเนาะ
อืม ค่ะ
อามาถึงสาวคนนี้กันบ้างนะครับ ไอ ยู ครับล่าสุดเนี่ยเธอเนี่ยกำลังจะมีผลงานใหม่นะครับแล้วก็ร่วมงานกับผู้กำกับชาวญี่ปุ่นด้วยครับ ไอ ยู นักแสดงและป๊อปสตาร์สาวอันดับต้นๆของวงการซีรีส์และวงการเพลง เคป๊อปกำลังจะมีผลงานการแสดงในโปรเจกต์หนังเรื่องใหม่ของผู้กำกับยอดฝีมือชาวญี่ปุ่นฮิโรคาสุโคเรเอดะซึ่งเคยสร้างหนังคุณภาพระดับ World Class มาแล้วหลายเรื่องนะครับอาทิเช่น Nobody Knows Like Father Like Son และ Shoplifter นะครับ โดยโปรเจกต์หนังของผู้กำกับฮิโรคาสุโคเรเอดะที่ไอยูจะร่วมแสดงด้วยนี้ มีชื่อเรื่องนะครับว่า Broker ครับ
นอกจาก ไอ ยู ที่จะมาร่วมแสดงแล้วก็ยังมีการยืนยันนะคะว่าหนังเรื่อง Broker จะได้นักแสดงระดับแถวหน้าของวงการหนังเกาหลีไม่ว่าจะเป็นซงคังโฮ แบดูนา และคังโดวอนมาร่วมแสดงด้วยค่ะ ส่วนเนื้อหาของหนังเรื่องนี้จะเล่าเรื่องของ Baby Box ซึ่งเป็นกล่องที่ภาครัฐได้จัดเอาไว้ให้สำหรับแม่ที่คลอดลูกแล้วไม่สามารถเลี้ยงดูลูกได้ ซึ่งแม่นั้นสามารถนำเด็กมาทิ้งไว้ที่กล่องนี้ โดยไม่จำเป็นจะต้องเปิดเผยตัวตน และทางภาครัฐก็จะนำเด็กไปเลี้ยงดูเอง โดยหนังเรื่องนี้มีกำหนดเปิดกล้องในเดือนเมษายนนี้ค่ะ
แหมเรียกว่าปังทั้งตัวนักแสดงและปังทั้งตัวผู้กำกับเลยทีเดียวนะฮะเนี่ย
ใช่ นะคะมาถึงเรื่องราวของหนังเป็นแรงเรียกว่าบันดาลใจแล้วก็เชื่อมต่อจากความสำเร็จของการ์ตูนแล้วก็หนัง Black Panther นะคะกับอาณาจักรวากันดานั่นเองแม้นักแสดงนำจะเสียชีวิตไปแล้วค่ะแต่ว่าทาง Disney Plus เนี่ยนะคะก็เล็งเห็นว่ายังสามารถที่จะนำเสนอเรื่องราวได้ต่อเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ แฟนหนัง Black Panther ดีใจกันล่วงหน้าได้เลยนะคะล่าสุดทาง Disney Plus ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่มาแรงในช่วงนี้ประกาศออกมาแล้วค่ะว่าจะมีการสร้างซีรีส์เรื่อง The Kingdom of Wakanda เพื่อเป็นการเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในอาณาจักรวากันดาแห่งราชา Black Panther โดยโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องนี้นะคะถือเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาที่ทางบริษัท Proximity Media ซึ่งเป็นบริษัทสร้างหนังและซีรีส์ของ Ryan Coogler ผู้กำกับและมือเขียนบทหนัง Black Panther ได้เซ็นไว้กับทางค่าย Walt Disney Company เพื่อสร้างซีรีส์ให้กับทางค่าย Disney เป็นเวลา ห้า ปีค่ะ
บ๊อบไอเกอร์ประธานของทางค่ายดิสนีย์เผยว่าทางดิสนีย์มองเห็นถึงวิสัยทัศน์อันก้าวไกลของไรอันคูเกอร์ที่ทางบ๊อบไอเกอร์นั้นมีความเชื่อมั่นว่าไรอันคูเกอร์จะสามารถสร้างซีรีส์ที่จะทำให้แฟนหนังเรื่อง Black Panther ประทับใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอาณาจักรวากันดาซึ่งจะมีการเพิ่มตัวละครที่น่าสนใจให้มากขึ้นและจะมีเนื้อหาเชื่อมโยงไปยังหนังเรื่อง Black Panther ด้วยครับในส่วนของการเปิดกล้องถ่ายทำซีรีส์รวมถึงช่วงเวลาในการสตรีมมิ่งโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องนี้ยังไม่มีการเปิดเผยในเวลานี้ครับ
ก็มีนโยบายกลยุทธ์ต่างๆนะคะให้เราได้เสียเงินกัน
อืม ใช่นะครับในช่วงของการกักตัวนี่ก็สามารถดูวนกันไปได้เลยทีเดียว
ใช่แล้วเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับกลับมาติดตามคุณอ๊อด บัณฑิตสุดทนนะครับมีการจี้ถามพิธีกรรายการหนึ่งหลังโฆษณาสินค้าเกินจริงครับ กลับมาอยู่กันต่อในเบรกนี้นะครับ เรียกว่าดราม่าการโฆษณาสินค้าเกินจริงในช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนจะร้อนแรงทีเดียวนะครับ ล่าสุดเนี่ยคุณอ๊อด บัณฑิตก็ได้มีการโพสต์ถามนะครับถึงพิธีกรชื่อดังที่มีการโฆษณาสินค้าเกินจริงว่าทำไมถึงทำแบบนี้ครับ
นี้จะมาถ่ายรายการ
ทำเอาชาวเน็ตสงสัยไม่น้อยเลยนะครับสำหรับผู้กำกับมากความสามารถอ๊อด บัณฑิตครับหลังเจ้าตัวโพสต์ข้อความเชิงเหน็บถึงประเด็นดราม่าของคนดังในวงการบันเทิงที่กำลังตกเป็นข่าวอยู่ในตอนนี้ว่าเปิดดูทีวีช่องหนึ่งเป็นรายการทอล์กโชว์มีพิธีกรร่วมคนหนึ่งคือสาวคนที่มีข่าวว่าโฆษณาเกินจริงส่วนแขกรับเชิญเป็นชายที่ไปผ่าตัดปลูกผมที่เดียวกับผมแท้ๆแต่ออกมาเคลมว่าผมดกเพราะใช้เซรั่มบำรุงผมแบรนด์ที่ตัวเองเป็นเจ้าของเราจะเชื่อใครได้บ้างในโลกใบนี้วงการบันเทิงอ่ะเนาะหลังจากเจ้าตัวโพสต์ไปนะครับก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเกี่ยวกับประเด็นของการโฆษณาเกินจริงที่ตอนนี้คนในวงการบันเทิงหลายคนกำลังเป็นประเด็นส่วนจะเป็นใครที่พี่อ๊อดพูดถึงนั้นก็ต้องรอความชัดเจนไปพร้อมกันครับ
ก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายรายการ
เนาะ
อืม
บางทีเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณเยอะๆอย่างบางท่านคือเขาเป็นดาราที่เข้าฟิตเนสเขาหุ่นเป๊ะแล้วเขาบอกว่าผมกินตัวนี้แบบ
ใช่ อืม
burn ดีไม่ต้องเข้ามันไม่ใช่
ใช่และที่สำคัญคือบางตัวเนี่ยทานมากๆมันมีผลต่อสุขภาพแทนที่จะเป็นผลดีกลายเป็นผลเสียไปด้วยอะเนาะครับ
นะคะก็เป็นผู้บริโภคเราจะต้องรู้รอบด้านอย่าไปหลงเชื่อแค่ว่าอู้ดาราคนนี้ดูน่าเชื่อถือไม่ใช่แล้วนะคะ
อืม ครับผม
มาถึงเรื่องของนักร้องที่ยามว่างก็เป็นนักแสดงบ้างนะคะจัสติน ทิมเบอร์เลกก็จะมีผลงานการแสดงเรื่องใหม่ออกมาค่ะ จัสติน ทิมเบอร์เลกนะคะห่างหายจากงานแสดงไปนาน สี่ ปีเต็ม แต่ในปีนี้ค่ะนักร้องและนักแสดงหนุ่มที่เพิ่งจะมีอายุครบ สี่สิบ ปีไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา ก็มีการกลับมารับงานแสดงอีกครั้งในหนังดราม่าของผู้กำกับ Fisher Stevens นะคะที่มีชื่อเรื่องว่า Palmer ค่ะ โดยหนังได้ฉายผ่านทางช่องทางวิดีโอ ผ่านการร้องขอหรือว่า Video on Demand ทาง Apple ที วี Plus ไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม
สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับจัสติน ทิมเบอร์เลกสวมบทเป็นเอ็ดดี้ พราเมอร์อดีตนักอเมริกันฟุตบอลสมัยเรียน high school ที่เพิ่งออกจากคุกหลังจากที่รับโทษมานาน สิบสอง ปีครับ โดยหลังจากที่ออกจากคุกมาเอ็ดดี้ก็ทำงานเป็นภารโรงที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง และอยู่ๆเขาก็ต้องทำหน้าที่เลี้ยงแซม เด็กชายที่ยายเคยเลี้ยงดู หลังจากที่ยายได้จากไปอย่างกระทันหันครับ โดยเอ็ดดี้และแซมนั้นได้กลายมาเป็นเพื่อนรักต่างวัยเพราะความชื่นชอบในเกมอเมริกันฟุตบอลเหมือนกันครับ
จัสติน ทิมเบอร์เลกได้รับคำชมอย่างมากเลยนะคะจากการแสดงในหนังดราม่าเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นหนังมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ตามซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าจัสติน ทิมเบอร์เลกยังคงมีจิตวิญญาณของความเป็นนักแสดงอยู่ส่วนหนังเรื่อง Palmer ก็ถือเป็นหนังที่สร้างแรงบันดาลใจและให้กำลังใจกับผู้คนในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ด้วยค่ะ นะแล้วแว่วๆมาว่าเดี๋ยวจะมีอัลบั้มใหม่ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
อายังคงอยู่ที่เรื่องราวของหนังนะครับ แต่ว่าเป็นการประกาศรายชื่อของ หก กรรมการ จากเทศกาลหนังเบอร์ลินในปีนี้จะมีใครได้รับตำแหน่งนี้กันบ้างไปติดตามกันเลยครับ ทางผู้จัดงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเบอร์ลินนะครับได้ทำการคัดเลือกคณะกรรมการที่จะมาทำหน้าที่ตัดสินรางวัลในสาขาต่างๆ ของเทศกาลในปีนี้แล้ว โดยคณะกรรมการในปีนี้มีจำนวนทั้งสิ้น หก คนด้วยกันครับ ซึ่งทุกคนก็เป็นผู้กำกับที่เคยคว้ารางวัลจากเทศกาลหนังเบอร์ลินมาแล้วทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นโมฮัมหมัด ลาซูลอฟจากประเทศอิหร่าน นาดาปลาพิษจากประเทศอิสราเอล เอดินา พินทิรีจากประเทศโรมาเนีย อิลดิโค เอนเยดิจากประเทศฮังการี จีอันฟรังโก โรซี่จากประเทศอิตาลี และจัสมิน ซีบานิกจากประเทศบอสเนียครับ
เทศกาลภาพยนตร์เบอร์ลินในปีนี้จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งการฉายหนังแบบสตรีมมิ่งเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ โดยในปีนี้เทศกาลหนังเบอร์ลินจะจัดแบบออนไลน์ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า มีนาคมนี้ ซึ่งจะมีการประกาศผลผู้ชนะในสาขาต่างๆ วันที่ ห้า มีนาคม หลังจากนั้นก็จะมีการจัดงานอีเวนต์แบบเชิญนักทำหนัง นักแสดง และผู้ชนะในสาขาต่างๆ มาร่วมงานฉลองการมอบรางวัล ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ มิถุนายนนี้ค่ะ
ดูจากรายชื่อของคณะกรรมการแล้วเนี่ยมีความหลากหลาย แล้วก็การตัดสินน่าจะเข้มข้นมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ หนึ่งในนั้นก็มาจากประเทศอิหร่านด้วยนะคะฉะนั้นข่าวต่อไปของเราก็มาเจาะกันที่หนังของประเทศอิหร่านกันบ้างนะคะ
อืม
กับหนังสยองขวัญเรื่องล่าสุดค่ะ The Night นะคะ เป็นหนังแนว thriller สุดระทึกขวัญจากประเทศอิหร่าน ที่ได้ทีมผู้อำนวยการสร้างจากค่ายหนัง ไอ เอฟ ซี Films ของสหรัฐอเมริกา ถือเป็นหนัง thriller ที่กวาดคำชมจากนักวิจารณ์อย่างเป็นเอกฉันท์หลังจากที่เข้าฉายแบบจำกัดโรงในอเมริกาไปแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ หนังนี้ก็เล่าเรื่องราวของคู่รักชาวอิหร่านสองคน ที่มีการไปค้างคืนที่โรงแรมแห่งหนึ่งในนครลอสแองเจลิส โดยในระหว่างการเข้าพักในโรงแรมต่างฝ่ายต่างก็ค่อยๆรู้ความลับที่แต่ละฝ่ายได้เก็บเอาไว้ จนนำไปสู่เหตุการณ์สุดระทึกขวัญที่คาดไม่ถึงภายในคืนเดียวค่ะ
คูรอส เอฮารีผู้กำกับหนังเรื่องนี้ให้สัมภาษณ์ครับว่าเขาเคยสงสัยอยู่เสมอว่าความลับที่ดำมืดที่สุดของคนคนหนึ่ง เมื่อถูกเปิดเผยออกมาแล้วมันจะสร้างผลกระทบต่อตัวเองและคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนที่ตัวเองรักได้มากแค่ไหน ซึ่งความสงสัยของเอฮารีนั้นได้เป็นแรงบันดาลใจหลักนะครับให้เขาสร้างหนังเรื่อง The Night ขึ้นมา ส่วนนักแสดงหลักของหนังเรื่องนี้ก็คือซาฮาบ ออสฮอสเซนีนักแสดงหนุ่มชาวอิหร่านที่เคยแสดงนำในหนังเจ้าของรางวัลออสการ์สาขาต่างประเทศยอดเยี่ยมเรื่อง A Separation ของผู้กำกับอัสการ์ฟาฮาดีมาแล้วครับ
น่าสนใจเนาะ
ใช่ฮะถือว่าเป็นแบบว่าด้านมืดของคนคนหนึ่งที่นำมาตีแผ่เลยทีเดียวนะฮะ
อ่าค่ะ
ปิดท้ายกันในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับไม่พลาดทุกประเด็นร้อนก่อนใครครับกับข่าวบันเทิงสุดฮอตและคลิปดาราสุด Exclusive แบบสดลึกและจัดเต็มส่งตรงถึงมือคุณผ่าน เอส เอ็ม เอส รวดเร็วทันใจไม่ต้องรอทุกวันวันละสองข้อความให้คุณไม่พลาดทุกข่าวสารบันเทิงที่คุณต้องรู้สมัครเลยครับง่ายๆเพียงกดดอกจันสามศูนย์หนึ่งดอกจันศูนย์ห้าสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยสามารถทดลองใช้ฟรีห้าวันครับสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก เก้า ศูนย์ สาม แปด ครับ
และคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามพวกเราผ่านหลากหลายช่องทางนะคะเพิ่มเราเป็นเพื่อนผ่านทาง ไลน์ ก็ได้นะคะรวมถึงเข้าไปดูอัปเดตข่าวบันเทิงทาง Facebook Page หรือจะดูผ่านทาง YouTube Channel ก็ได้ค่ะ
รวมถึงพูดคุยกับเราได้ครับตามอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วก็ฝากคุณผู้ชมดาวน์โหลดกันด้วยกับแอปพลิเคชันนี้ True ไอ ดี แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษครับ
สำหรับช่วงนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fan Page ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ